มองดูแล้วกันนะรอบบริเวณเราเนี่ย ชี้ตรงไหนก็เงินทั้งนั้นนะครับ
ครับวันนี้ผมมาที่ อะไรครับคุณต่อ
เซ็ต Fresh-1 Lemon Farm ชะอำครับ
นี่คือเจ้าของนะครับผมยืนอยู่กับคุณต่อนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้คุณต่อครับที่นี่ผมดูเลมอนโอ้โหแบบใหญ่โต
ครับ
30-40 ไร่
ครับ
แต่ตรงนี้เห็นคุณต่อบอกว่าจำลองมาสำหรับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ทีนี้ผมจำลองผมเดินดูชมแล้วทีนี้มันมีทั้งในกระถางในเข่ง
ครับ
ผมเป็นคนเมืองบ้านที่คับแคบพื้นที่จำกัด
ครับ
ผมจะเลือกยังไงว่าปลูกในกระถางหรือในเข่งดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยปลูกได้ทั้งสองแบบครับ
ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับเอาพูดถึงในปลูกในกระถางก่อนเลยฮะ
อันในกระถางอันไหนครับ
เนี่ย ในกระถางเนี่ย
โอ้นี่
นะปลูกในกระถางก็รูปงามได้เหมือนกันฮะเติบโตได้เหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยฮะเพียงแต่ในกระถางเนี่ยฮะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
จุดเสียมีอยู่นิดนึงว่า
ครับ
เวลาเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สมมติเราวันหนึ่งเราจะย้ายลงดินเนี่ยรากมันจะขดครับ
โคตร
คือเมื่อมันจะขดตามกระถางเนี่ยเวลามันวิ่งมันจะวิ่งหาอาหารวิ่งหาแสงเนี่ยฮะมันก็จะขดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาขดมากๆเนี่ย
โอ้ มันเหมือนเขาวงกตมันอยู่ที่มืด
ใช่ครับมันอยู่ที่
มันหาแสง
มหาแสงครับมันก็จะวิ่งขดจนขดมากๆเนี่ยเขาก็จะพันตัวเขาเอง
โอ้โห
ใช่ไหมก็ทำให้รากข้างในไม่สามารถที่ออกมาหากินข้างนอกได้
เขาเรียกว่ารากขด
รากขดหรือรากนั่งแท่นอะไรก็ตามแต่ที่
รากนั่งแท่นหรือรากมันเลื้อยไปเรื่อยมา
นั้น ใช่มันจะรากขด
หาทางออกไม่ได้
มันหาทางออกไม่ได้ฮะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีอายุสั้น
โอ
เพราะสักวันห้นึ่งพอเนี่ยฮะมันเติบโตไปสักพักเดียวฮะพอนานๆไปปั๊บพอรากมันเยอะนะคือรากมันจะเติบโตเหมือนกิ่งเนี่ยฮะวันหนึ่งรากก็จะแข็งแรงก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันจนแน่นตัวมันเองเนี่ยก็ทำให้การรดน้ำกว่าจะถึงไปอยู่ข้างล่างก็ลำบากรากฝอ้ยจะออกมาหาอาหารก็ลำบากทุกอย่างก็จะลำบากนะต้นเขาในสุดท้ายเขาก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วครับ
ครับ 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 โอ ครับ โอ้อยู่กับที่แล้ว
ใช่ครับ นะครับคราวนี้
นี่คือข้อจำกัด
นี่คือข้อจำกัดของการทำเป็นไม้กระถางนะครับแต่มันสวยงามกว่าครับทุกอย่างมันดีกว่าครับ
ครับ หมายความว่าการสวยงามตรงไหนครับ
ก็คือในกระถางมันจะดูสวยกับเข่ง
กระถาง เป็นไม้ประดับได้
เป็นไม้ประดับได้ถ้าบางคนเอากระถางสวยๆมาขนาดไหนก็ได้ครับแต่ถามว่าในอนาคตเรามีวิธีแก้ไขไหมเราก็มีวิธีเหมือนกัน
กระถางเอากระถางสวยกันไหนก็ได้ โอ้ เอายังไงครับ
ก็คือหมายถึงว่าเราก็จะดันเข้าไปสักนิดหนึ่งฮะแล้วเราใช้มีดคมๆเลยฮะตั
ตัดรากเหรอครับ
ดรากครับ
ที่มันขดอยู่
ใช่เที่ยวกระดูกแล้วเอาทิ้งไปเลยแล้วก็เอาดินใหม่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะสร้างรากขึ้นมาใหม่
โอ้ ทิ้งไปเลย โอ้นี่วิธีการแก้ไข
ฮะ รากเหมือนกิ่งครับตัดก็งอกได้
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่เราต้องรู้วิธีการแก้ไขให้ได้เท่านั้นเอง นะครับ โอเคครับลุงหอดเดี๋ยวเราไปดูที่แข่งกันดีกว่า
ครับ เอาละ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับว่าจะปลูกในเข่งหรือในกระถาง
อย่าเพิ่งตัดสินใจ โอเค
ต้องฟังเรื่องราวของการปลูกในเข่งก่อนครับ
เรามาวันนี้เดิน ไม่แข่งครับ
ไหน
อันนี้นี่
เอา นี่ครับในเข่งครับ
อันนี้ในแข่ง
ในเข่งครับ
นะครับในแข่งเนี่ยมันก็มีจุดดี จุดไม่ดีคือไม่สวย
จุดไม่ดีคือเข่งไม่สวย
ไม่สวยแข่งแล้วไม่สวยไม่รู้จะไปปลูกแล้วจะโชว์ใครยังไงเพราะมันอยู่ในเข่งมันไม่สวย
มันปลูกในเข่งปลูกในเข่งอ่ะ มันอยู่ในเข่ง
แต่จุดดี
ครับ
ก็คืออะไรหนึ่งข้อที่หนึ่งเลยคือระบายน้ำได้สบายมาก
โอ้
ใช่ไหมมีระบายน้ำทางระบายน้ำ
มีรู
มีรูเยอะข้อที่สองคือรากก็ต้องการอากาศเหมือนกัน
โอ้รากต้องการอากาศ
รากต้องการอากาศเหมือนกัน
รากต้องการหายใจด้วยเหรอครับ
ต้องการครับต้องการหายใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกขึ้นมาขนาดนี้
โอ้โห ครับ
อาการที่อากาศเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไป
อ่า
support รากได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับข้อที่3อันนี้สำคัญที่สุดเลยฮะ
ครับ
ซึ่งไอเดียผมนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่เนี่ยธรรมชาติของรากต้นรากพืชเนี่ยฮะ
อ่า อ่า
เมื่อไหร่ก็ตามแต่เขาจะเจอแสงเนี่ยเขาก็จะไม่ขดเขาจะหยุด
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเอาไปลงดินเนี่ยครับรากมันก็จะเดินต่อไปได้เลย
อืม
โดยที่มันไม่ขดล้อมตัวเขาเองตลอดเวลา เนอะไหมฮะมันก็จะดีไปคนละอย่าง
อืมนึกออกนึกออก ครับ
คือจุดไม่ดีมีอย่างเดียวครับสำหรับเข่ง
ครับ ไม่สวย
คือไม่สวย
อ๋อ
แต่เราก็สามารถจะทำข้อกั้นอะไรก็ตามแต่สมมติว่าเอาเข่งไปวางเนี่ย
อื
เราก็เอามุ้งเอาไม้กันเลือดก่ออิฐขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ต้องไปแน
ม ทำ
บเก่งก็ได้ครับ
เป็นกระถางเพื่อให้ดูสวยให้มันมีกรอบ
ให้มันดูสวย ใช่ครับ
ของมัน
ใช่ครับ
อันนี้คือ ข้อดี
คือเราสามารถจะแก้ไขในกรณีที่ว่าสมมติมันไม่สวย
แก้ไขได้ ครับ
ไม่สวยเราก็ทำให้มันสวยได้เราก็จะทำลักษณะนั้นก็ฮะทำอิฐมาล้อมกรอบไว้ซะ
อืม
แล้วก็เกาะล้อมอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับแล้วก็จะดูแลง่ายอากาศก็เข้าได้เหมือนเดิม
ครับ
รากก็มิได้รับแสงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ผมถามนิดหนึ่งครับระหว่างปลูกในเข่งแบบนี้กับในกระถางผลผลิตที่ได้นะครับมันต่างไหมครับ
มันก็จะดี ผมว่า ทั้งระยะสั้นใกล้เคียงกันครับ
ครับ
แต่ลองรันแล้วอยู่ในเข่งดีกว่าครับ
อยู่ในเข่งดีกว่าครับ
ครับในระยะยาวแต่ระยะยาวดีกว่าเยอะครับ
ระยะยาว โอ้อย่างนั้นคุณผู้ชมก็
ต้องตัดสินใจดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยู่อย่างนั้นมันสั้นๆนะ
ต้องตัดใจดูว่า
แต่ไอเดียผมเนี่ยผมรักกระถางผมรักเข่ง
รักเข่งปลูกในเข่งดีกว่า
รักเข่ง ผมเราอยู่ในเข่งดีกว่าครับ
ยั่งยืนยาวนานกว่า
ยั่งยืนยาวนานกว่าแล้วผมก็จะใช้วิธีนี้ฮะทำกรอบเอามุ้งเอาไม้มาตีกรอบของผมไปเรื่อยๆครับ
ทำให้มันสวยแค่นั้นเอง
ทำให้มันสวยถ้าต้องการความสวยงาม
ครับผม
เราก็แก้ไขที่กระถางเราไม่ได้ไปแก้ไขที่วิธีการปลูกนะครับ
อื ม ครับผม ก็ได้คำตอบเรียบร้อยเลยครับ
น่าจะเป็นการตัดสินใจเป็นแนวทางการตัดสินใจได้ครับ
ครับ
ว่าวันหนึ่งทำไมเขามาปลูกในเข่งกันบางคนก็ไม่ทราบหรอกครับเขาปลูกในเข่งก็ปลูกกันทำไมไม่รู้
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วเจตนาที่เราปลูกในเข่งเนี่ยก็เพื่อที่ว่าวันหนึ่งคนที่ต้องการต้นของเราเนี่ยต้องการจะเอาไปลงดิน
โอ้ อย่างนี้เลยยกไปได้เลย
ยกไปเลยอยากจะเอาสวนลอยฟ้าขนาดไหนก็ได้เลยฮะต้นใหญ่ขนาดนี้ลงดินได้เลย
<laughs> มันมีก็เรียกว่ามีกุศโลบายมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น นะครับคือสามารถยกทั้งเข่งทั้งกระถางเอาไปปลูกที่บ้านได้เลย
ปลูกได้เลยครับ
ใช่ไหมครับนี่ค
แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยื
อคำตอบสุดท้ายเลยนะ
นี่คำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้ายนะครับ มันสะดวกครับเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ความสะดวกเนาะเป็นหลัก
เออ นี่ผมยังไม่ได้ถามเรื่องการใส่ผงใส่ปุ๋ยนะเรื่องรดน้ำเหมือนกันไหมระหว่างเข่งกระถาง
จริงๆใกล้เคียงกันครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยไซส์ขนาดนี้
เอาอย่างนี้ครับคุณต่อไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนแรกผมว่าจะจบไปใน3 นาทีผมถามนิดนึงว่าดินที่มาต้องปรับปรุงดินต้อง ผสมดินยังไงมาปลูกในเข่งในกระถางเนี่ยต้องใช้อะไรอะวัสดุ
ของเราเนี่ยก็เป็นดินที่อยู่ในเข่งนะฮะ
ครับ อ่า
ลักษณะของเราเนี่ย
ครับ
เราจะใช้พวกอินทรีย์วัตถุเป็นหลัก
ครับ เป็นหลัก
นะครับอินทรีย์วัตถุไม่ว่าคือในพื้นที่นั้นเนี่ยหาอะไรได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟาง
ครับ
จะเป็น แกลบเผาแกลบดิบ
ครับ
แกลบเก่าขุยมะพร้าว
อ่า
หรือว่าเป็นต้นอะไรนะไอ้อะไรที่มันอยู่ในน้ำอะไรเนี่ยฮะที่เอาออกขึ้นมาแหนอะไรได้หมดเลยครับทุกอย่างได้หมดเลยครับ
อืม
เอาแต่ละอย่างที่มันมีคุณสมบัติต่างกันแต่ของเราเนี่ยสมมติว่าของเรายกเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมใช้ก็คือหนึ่ง ชื่อใช้แกลบเก่า
แกลบเก่า
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
แกลบเผา
แกลบเผา
มูลสัตว์
มูลสัตว์
และก็ทราย
ทราย
ครับ
ทรายคือสาหร่ายป่ะครับ
ทรายฮะ
อ๋อทราย
ทราย
<laughs> สัดส่วน
สัดส่วนคือมีเท่าไหร่หารเท่าๆกันหมดเลยฮะ
โอ้เท่าๆกัน
หารเท่าๆกันแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาเรามีอินทรีย์วัตถุเยอะเนี่ย
อืม
ให้เอามูลสัตว์เยอะกันหน่อย
โอ
นะสม้มติว่าเรามีเอามูลสัตว์เป็นส่วนนะครับแต่จริงๆแล้วนอกนั้นเนี่ยเอาทุกอย่างมาหารกันหมดเลยครับ
ครับ โอ
ก็อ้ย่างของผมเนี่ยผมเอา
อ๋อมูลสัตว์เยอะหน่อยเหรอครับ
ของมูลสัตว์เยอะหน่อยเพราะว่าตัว
มูลสัตว์ที่ว่านี่คือมูลอะไรครับ
มูลสัตว์เก่ามูลวัวก็ได้ฮะมูลไก่ได้
โอ
มูลค้างคาวได้
้ แต่ต้องเป็นของเก่า
เป็นของเก่าฮะ
ครับผม
นะครับยกเว้นว่าคุณจะไปหมักและให้มันเก่าโดยธรรมชาติก็ได้
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนมากอย่างนี้ฮะนี่คือวัสดุปลูกของเราจะเป็นลักษณะเนี้ยเราไม่ได้ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ใช้ดินเท่าไหร่เป็นหลักเราจะใช้ทราย
อ๋อครับครับ อืม
นะครับเพราะว่าบางทีดินมันก็จะมีพวก ดินดานบ้างหรือมีดินที่ไม่ค่อยดีบ้างบางทีก็จะมีเศษหญ้าอะไรเยอะ นะครับเราก็เอาอะไรที่มันปลอดภัยที่สุด
อืม ครับ
แล้วก็เพราะมันอยู่ในกระถางเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันดีที่สุดปรุงดินให้มันดีที่สุดเพราะว่าเขามีพื้นที่น้อยไงครับ
ครับ อืม พื้นที่น้อยปุ๋ยล่ะครับปุ๋ยต้องเติมยังไงบ้าง
ปุ๋ยของผมเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ปุ๋ย ครับ
นะครับผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยฮะทุก3 เดือน
ครับ
เติมลงไป
เติมลงไป
เพราะว่า
เยอะไหม
ผมก็ปิดหน้าดินนะครับ
โอ้โรยไปเลย
โรยให้มันปิดหน้าดิน
อ่าครับครับครับ
นะครับ ดินมีเท่าไหร่ก็ตามแต่โรยปุ๋ยคือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมากไม่เป็นไร
อืมอืม
มันไม่เหมือนปุ๋ยเคมี
ครับครับ
ปุ๋ยเคมีมันมีจำนวน
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์เต็มที่เลยครับ
ครับผมทุกสามเดือนทุกสามเดือน
เพราะปุ๋ย ใช่ครับทุก3 เดือน3 เดือนเพราะในเข่งเนี่ยฮะถ้าบางทีมันไม่สามารถที่จะเขาไม่สามารถจะเติมจุลินทรีย์จากข้างนอกได้
อืม ครับ
เขาจะต้องเติมจุลินทรีย์จากที่เราให้เท่านั้นเอง
โอ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำจะเป็นปุ๋ยจะเป็นธาตุอาหารจะเป็นอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างจะได้ก็ต่อเมื่อเราให้
้ ครับครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในดินเนี่ย
มันไปหารากไปหา
เขาสามารถ หาเองได้
อ
นะครับเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยเรามีหน้าที่อย่าละเลยในการที่จะเติมปุ๋ยอินทรีย์
ืม ครับ
อันนี้สำคัญมากนะครับ
เติมอินทรีย์วัตถุในดินอยู่เรื่อยๆปุ๋ยอินทรีย์เลยก็ได้เลยนะครับ
ก็ใช่ครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เลยก็ได้ครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์จะดีเลยครับอันนั้นเนี่ย
ได้ครับ แล้วเคมีเลยครับ
เคมี
ใส่ตอนไหน
อ่า จริงๆแล้วสมมติเอาต้นอันนี้เป็นสมมติเลยดีกว่าไซส์นี้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ
อ่าครับครับ
let's say ว่าสัก50กรัม
อ่า
ต่อต้นต่อเดือน
โอ
ฮะ
้
คราวนี้ถามว่า
ต้องมีเป็นสูตรต้องสูตรไหม
อะไรฮะ
ต้องเป็นสูตรไหมเคมี
ถ้าเกิดเป็นสูตรผมไม่ทราบว่าสูตรสวนอื่นจะเป็นยังไงแต่ของผมเนี่ยใช้สูตร 3 1 2 3คือ
อ่า
N 3ส่วน
โอ
P 1 ส่วน
้ ครับ
K 2ส่วน หรือจะใช้ปุ๋ย21
อืม
74ก็ได้
อืมครับครับ
นะครับการให้เนี่ยของผมจะสมมติต้นขนาดนี้เราอาจจะให้สักประมาณ let's say ว่า40กรัมต่อต้นต่อเดือน
ครับ
คราวนี้ทุกคนก็จะถามว่าแล้วให้กันยังไงล่ะครับ
อืมอืม
มันที่จะดีสุด
อืม
วิธีการให้ปุ๋ยเขาบอกว่า ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆให้เดือนหนึ่งก็ได้
ครับผม
สมมติว่าใน1เดือนให้เดือนละครั้งก็ได้
ครับ
แต่นั้นเป็นวิธีที่แย่ที่สุดถ้าจะให้เราเลือก
อืมอืม
2 อาทิตย์ครั้งดีขึ้นมาละ
อ่า
แต่ถ้าเรามีเวลา the best เลยให้ทุกอาทิตย์ฮะแล้วก็แบ่ง10กรัมต่อครั้ง10กรัมต่อครั้ง10กรัมต่อครั้ง
โอ้ โอ
นะครับ
้ทุกอาทิตย์บ่อยๆให้บ่อยดีกว่า
ทุกอาทิตย์ ให้บ่อยๆให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆเขาบอกให้น้อยๆครับแต่ให้บ่อยๆอันนี้เป็นหลักการเพราะว่าปุ๋ยเคมีเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่อยู่ในดินนานๆก็ไม่ดี
อืม อืม ครับ
มันมีการระเหิด
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ทั้งระเหิดทั้งจังหวะที่มันไปไอความร้อนของมันเข้าไปทำให้ดินไม่ค่อยดีสักช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ถือว่าไม่ดีแต่ถ้าเราให้ทีละน้อยๆฮะ
ครับ อืม
แล้วหลักการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งลุงพร
ครับ
ห้ามข้ามเด็ดขาด
อ่า
ทุกครั้งที่ให้ปุ๋ยต้องให้น้ำเสมอ
โอ้ตามน้ำตาม
น้ำตามต้องละลายฮะเพราะว่าปุ๋ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันอยู่บนดินแล้วมันไม่ใช่น้ำลงไปเนี่ยเขาจะระเหิด
อืมอืม
คุณค่าของปุ๋ยก็จะหายไปหลายเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ
ครับครับ
10-20% เลยครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรักษาคุณภาพของปุ๋ยไว้ได้ดีที่สุดก็คือว่าเก็บเข้าไว้ในนะเก็บเข้าไว้ในดินเลยโดยที่การรดน้ำ
อืม ครับ
พอรดน้ำเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ธาตุอาหารละลายหมดธาตุอาหารก็อยู่ในดินหมดละ
ครับผม
นะครับ
นี่คือหลักการที่สำคัญเลย
นี่หลักการแค่นี้ฮะคือจริงๆแล้วถึงบอกว่าการเกษตรไม่ได้ยาก
ครับ อืม
มันอยู่ที่ว่ารู้หรือไม่รู้
ครับผม
นะครับ
คุณต่อครับถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้แบบเชิงลึกเนี่ยผมดูที่นี่มันบรรยากาศเหมาะมากเลย
<laughs>
อันนี้เราติดต่อกันยังไงครับมากันยังไงฮะ
ก็มาที่สวนเลย มาติดต่อที่เพจก็ได้ครับ
ชื่อ
เฟสวันฟาร์ม
ครับ
เลมอนชะอำก็ได้เฟสวันฟาร์มเนี่ยฮะจะได้ถึงเลยฮะแล้วว่ามาติดต่อที่เบอร์ผมก็ได้ฮะ
ครับ
0816401463 ครับ นะครับอันนี้เราจะมีอบรมเบื้องต้นตั้งแต่
ครับ
การปลูกปรับดินยังไงปรุงดินยังไงให้ปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไงตัดแต่งทรงพุ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะได้ดูแลตั้งแต่ อนุบาลเลยฮะยันมหาลัย
ยันมหาลัย
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น basic ที่ต้องรู้อะครับ
ครับ
ผมว่ามันจำเป็นนะ
ตอนนี้ทำเกษตรต้องใช้ความรู้นะมันไม่จะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ที่ต้องรู้ ใช่ครับ
ต้องมีองค์ความรู้มีวิชาการความรู้
ใช่ครับ
มีงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
เยอะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือวันนี้เนี่ย
ครับ
เราบอกว่า ถ้าเกิดจะเป็นไหนๆแล้วจะเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ย
อืม
เป็นเกษตรกรที่รู้ดีกว่าเป็นเกษตรกรที่ไม่รู้
อืม ครับ
เป็นเกษตรกรผู้นำดีกว่าเกษตรกรผู้ตาม
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ครับผมว่าคุยกันต่ออีกยาวไกลแน่เลยขอคำถามสุดท้ายอีกนิดนึง
นะครับ ครับยินดีครับ
เป็นเกษตรกรนี่มีโอกาสรวยไหมในฐานะที่ว่าคุณต่อเองไม่ได้มีความรู้อะไรเกษตรเลยอยู่ในเมืองเห็นทราบว่ายอมขายตึกขายบ้านแล้วมาทำสวนเลมอนเนี่ยมีโอกาสรวยไหมจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ผมว่า
อืม
รวยมากนะ
เอาเลยครับ
ผมว่ามัน เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าคนต่อยอดไปในระบบอุตสาหกรรมแล้วนะฮะ
อืม
เกษตรกรแล้วต่อยอดเราต่อยอดนะต่อยอดธุรกิจแล้วทำธุรกิจเชิงนี้ฮะ เกษตรเชิงธุรกิจธุรกิจเกษตรการเกษตรให้ได้เนี่ยครับ
ครับ
ผมว่ามันมีช่องทางเยอะจริงๆนะครับ
ครับ
อ่าฮะแล้วเป็นผู้นำให้ได้ครับ มีอัตลักษณ์ของตัวเองให้ได้ผมว่า รวยอยู่ไม่ไกลเดียวฮะ
โอ้โห
รวยได้อย่างสบายเดียวฮะเอาอย่างนี้ ผมมั่นใจนะ
มั่นใจ
มั่นใจฮะวันนี้เนี่ยคุณมองดูแล้วกันนะ รอบบริเวณเราเนี่ย ชี้ตรงไหนก็เงินทั้งนั้นนะครับ
โอ้โห
จริงๆนะ
สุดยอดเลยจับมือหน่อยวันนี้
ว่า ผมอยากจะให้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาคุยกันใหม่นะครับ
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้เนื่องจากว่าต้องเดินทางไกลต่อ
เวลาน้อยนะได้ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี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 ครับสุดยอดเลยครับ